กราบสวัสดีครับชาว room tour วันนี้ผมไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอไปดูกันเลยมีอะไรไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มมาตัดฟองแรกกันเลยนะครับ ทุลักทุเลนี่นะครับว่า ถ่ายคนเดียวครับยากนิดหน่อย ฟองแรกนะครับนี่ครับหน้าตาน้อง เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มตัดกันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตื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 ดเข้ากันเร็ว ชึบ ก็เริ่ม ตัดไปเลยครับไข่อายุประมาณ55 วันนะครับ ตอนนี้ น้อง เจาะออกมาเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ใบแรก เราจะได้อะไร ชึบ นี่โอ้โห ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น Cypress Spot Nose นี่ครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ แต่ที่อยากทำได้จริงๆครับตัวนี้ เป็น น่าจะเป็น Cypress Spot นะ ถ้าดูไม่ผิดนะครับจากรูปจากที่เคยดู reference มา สวยมากครับตัวนี้ ตัวแรกของเรานะครับ ถ้าเป็น Cypress Spot นะครับ YB ป่ะไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งไปตัวต่อไปกันเลย นี่ครับอีกหนึ่งตัว เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไร โอ้โหไปไหนเร็วลูก น่าจะ ทีเด็ดยกคู่ แบบว่าแน่นขึ้นนะครับตอนนี้ โอ้สวยจัด คู่นะครับโอ้โหตัดไม่ทันเลยครับทีนี้ บอกเลยว่าสวยจัด บอกเลยว่าสวยจัด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดูครับ
มันยอดมาก
โคตรสวยครับ สวยโคตรสวยโคตรสวยโคตรตัวนี้ เรามาดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมาให้ดูอีกที โอ้โห ดูดิ โคตรสุดดำปีอ่ะ บอกเลย เอาเรื่อง ต่อไปนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งฟองนะครับ มีทั้งหมด4ฟอง ตัวนี้ไม่เจาะนะครับ แต่เพื่อนๆเขาเจาะมาแล้ว เราสามารถกรีดเปิดได้เลย เรามาดูกันครับผม จึ๊บ จึ๊บ เรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผม โอ้โห ภาพบรรยายครับ สวยจึ้ง สวยจึ้ง เขี่ยเยื่อก่อนครับ คือใครเจอนะครับ นี่ครับ เป็นเยื่ออย่างเงี้ยครับ ช่วยแกะออกก็ยังดี โอ้โห เลือดสาดอันนี้ ดูดิครับทุกคน โอ้โห แจ่มจัดนะครับ เผื่อใครนะครับ อยากจะไปลอง ทำนะครับ ก็ลองทำได้นะครับ สวยจริง คอมโบนี้ คู่นี้ Cypress YB เข้ากับ Spot Clown นะครับ นี่ครับ โอ้โห จ่ายลูกสวยจริง พ่อแม่คู่นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ไปต่อฟองท้ายของข้อนะครับ จะมีที่อะไร เรามาดูกันครับ แล้วก็คลิปไปเลยนะครับ ปึ๊บ ตื่นเต้นจัดครับอันนี้ ว่า ได้สวยๆครับทุกคน โอ้โห บอกเลยครับ โอ้โห normal คืออะไรครับทุกคน normal คืออะไรครับทุกคน บอกเลยครับ สุดจัด สุดจึ้งนะครับ โอ้โห โคตรสวยอ่ะ สวยแบบบอกไม่ถูกอ่ะ นี่ครับ ผลประกอบการนะครับ 4 ฟอง จ่ายรูปแบบ จับจ้าบเลยครับทุกคน ใครอยากจะทำนะครับ เป็น reference ได้เลย ยอดครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับครั้งที่ 3 กับ Spot Note Cloud เข้ากับ Cypress YB ผมว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ จาก 8 เหลือ 4 และ Normal ไม่มีครับทุกคน ดวงผมมันนะ สุดๆอยู่แล้ว หากใครนะครับ กำลังตั้งใจนะครับ หรือลุ้นอยู่กับไข่ที่กำลังจะออกมาหรือกำลังจะตัดนะครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย โชคชัยไม่รู้มีอะไร วันนี้ลาไปก่อนครับ กับ Dewdugdui สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ